หนึ่งสองสามอ่ะ
อ่ะ เปิดบลูทูธโทรศัพท์พี่ก่อน
ลองเลย
อ่ะ
เอาได้ความรู้
พอ พี่เปิดบลูทูธพี่แล้วใช่ไหม พี่ก็มากดหา book หนึ่งพี่
อยู่ที่ Excel
เปิดยัง
เดี๋ยวดิ
เปิดบลูทูธใช่ปะนี่ แล้วก็มากดตัวนี้ ตัวสุดท้ายเนี่ย
อืม
เนี่ย ตัวสุดท้าย
กดบุ๊กหนึ่งก่อนใช่ไหมเปิดบลูทูธ
ใช่ใช่กด book หนึ่งครั้ง กดค้างจนมันขึ้นตัวนี้ พอกดขึ้นแล้ว แล้วเราก็เลือก
อะไรบินไฟล์อะไรน่ะ
ใช่
ให้มันวิ่งหากันนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวแล้วมันก็จะ run เนี่ย มันจะเหมือนกับมันค้นหาอยู่
ค้นหาบลูทูธอยู่
ใช่ค้นหาบลูทูธ
ตอนนี้มันเจอ
พี่มาหาบิ๊กไบใช่ปะ
เครื่องมาหาเปล่ามาหาใช้เครื่องไหนวะเนี่ย
ป้ายพี่หน่อย
ป้ายอะไร
ป้าย
vivo วะ
บอกว่า
นั่นไง vivo จิ้มเลย
วีโว่
พอนี้เสร็จแล้วก็นี่กดจิ้ม แล้วก็รอรับในโทรศัพท์ มันจะขึ้นไฟล์
ยอมรับ
ยอมรับใช่ พอยอมรับเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้ก็กดออกกดออกไปเลย ค่ะ
ฮอตสปอต
ยังค่ะ อ่ะจ้ะ ก็คือตอนนี้ใน Excel จบแล้ว จบแล้ว Excel จบแล้ว พี่ก็กดโทรศัพท์พี่เข้าตรงนี้ ตรงที่ว่าการจัดการไฟล์มีไหม
เอาโทรศัพท์มาหันหน้ามา
นี่ป่ะ
อ่ะ ที่มันเขียนว่าเอกสาร มันจะมีคำว่า book หนึ่งกดจิ้ม
เนี่ยบุ๊กหนึ่ง
ไม่ต้องเปิด
จิ้มค้างอ่ะ
กดค้าง
เพื่อส่งไง
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ถูก เนี่ย แชร์ มีคำว่าแชร์ไหม ข้างล่างปะส่งหรือว่าแชร์อะไรอย่างเงี้ย
ตัดคัดส่งต่อแล้วเพิ่มเติม
เพิ่มเติม แชร์
แชร์
เลือกในไลน์ส่งไลน์
สุดาพร
ใส่ไลน์พอยก็ได้
นะ
มาเลย test
มีดิ
มีแต่อะไรพี่เบา
เออไลน์ใครก็ได้ไลน์พี่เปาก็ได้ ส่งมาเลย ส่งเข้าไลน์เลือกไลน์
เอาลายพลอยไม่มีเหรอ
อะไร ไม่มี
เมียด่า
ไม่ใช่มันไม่มี
<laughs> ลายพลอยไม่ได้เมียด่า
อันนี้อะ
ได้ได้
เฮ้ยอย่ารูปนั้นไม่เอารูปนั้นผมไม่ได้ใช้แล้ว
รูปนี้เหรอ
รูปนี้ใช้
แชร์ แค่นั้นแหละ แล้วตัว Excel เนี่ยก็ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ พี่เปาก็ไปปิ้นเลย
พิมพ์ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แชร์
ของแต่ละชิ้น